ครับผมภาพนี้สุดยอดเลยครับ เลี้ยงมาหลายปีแล้วผมผมผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าวันนี้จะเอาความหล่อของพลายลีโอ มาฝาก เอฟ ซี นะครับนี่ อายุกี่ปีครับ
ยี่สิบสามปีครับ
ครับผม พบกับเราช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับพี่ควาน
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ไปไหนครับนี่
เอาช้างกินน้ำครับลงน้ำครับผม
วันนี้เราจะพามารู้จักอีกเชือกหนึ่งนะครับ ควานคนนี้นี่ เลี้ยงช้างสองเชือกนะครับเลี้ยงช้างพลายนะครับสองเชือกครับ มีพลายอะไรบ้างครับ
พลายไทยๆกับพลายลีโอครับ
ผม ก็ช้างเชือกนี้นี่มัดอยู่ในทุ่งนานะครับนี่อยู่เขาเรียกสระอะไรครับนี่
เซ็กสะพังหุงครับภาษาสวยก็ว่าบ้านเราเขาว่าพังหุง
พังฮุงแปลว่าอะไรครับ
พังหุงผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาเรียกมาแต่ก่อนว่าพังว่าพังหุง
นี่ครับอยู่สระพังฮุง ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทุ่งนานะครับนี่ข้าวกำลังเกิดนะครับนี่ ฝั่งนี้ครับข้าวกำลังเกิดครับผม พี่ควานสุดยอดเลยครับ ถามชื่อก่อนนี่ยังไม่รู้จักชื่อเลยพี่ควานนี่
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับชื่อทิศเถา
ติเถา
ครับผม
ครับผมใครๆก็รู้จัก
ครับ
ก็เขาเรียกว่าอยู่นี่มานานแล้วครับ นี่ครับช่วงนี้ชื่ออะไรครับ
หายใจไม่ตัวตัวอาจจะตัวนกปลาหางก็มี
ครับโอ้ทุ่งนานี่มีนกปากห่างด้วยนะครับนี่ ผม เชือกนี้ชื่อพลาย
ไทยไทยครับ
พลายไทยๆครับผม
ไทยไทยมาดิไปครับมาเร็ว สวยๆครับ สวยน้องไทย ครับน้องไทยครับ
ครับผม
เราจะเอาเราจะเอาตัวใหญ่ลงน้ำก่อนนะครับไป
ผมจะลงไปทางนี้
เดิน
ไม่ต้องเบียนแล้วครับผมลงทุ่งแล้วครับ ปุ้ยไอ้หม่อม
มาเอ๊ะพูดใหม่
เนี่ย
อย่าพูดที่พูดตัวไอ้ เวลาเต้น
นี่ครับ พลายไทยอายุกี่ปีครับ
อายุสิบสามปีครับ
สิบสามปี
ครับ
ทำไมงาออกยาวเถอะ
โอ้เร็วครับสวัสดีครับไทยไทยสวัสดีครับสวยหน่อยไทย สวยไทยสวัสดีครับ เฮ้ ครับเร็ว
ก็อายุสิบสามปีนี่ ตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะ
มันก็ใหญ่ครับ
จะเป็นช้างแคระหรือเปล่า
ห้าสิบห้าสิบ
น่าจะเป็นแคระ
น่าจะเป็นแคระมากกว่า มันไม่ค่อยโตไม่ค่อย
อ๋อ ไม่ค่อยใหญ่เนาะ
เท่าเท่าเอเชียของเราไทยๆนะ
แท้ๆเราจะใหญ่กว่านี้
ผสม
ตามหลักช้างอายุสิบสามปีจะตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่ อันนี้ก็มือขาดอาหารขาดอะไรด้วยนะอย่างนี้นะ
อ๋อ ช้างสิบสามปีตามหลักนี่ต้องสูงได้ประมาณสองเมตรครับ
ใช่
ตามปกติแล้วสองเมตรได้
แต่นี่มันขาดอาหารเรื่องหญ้าเรื่องอะไรด้วย
ก็เขามีโรคประจำตัวแต่เล็กหรือเปล่า
มีครับตั้งแต่เล็ก
เขา
ลำไส้ไม่ค่อยดีครับ
เขาลำไส้หรือระบบครับครับ
ลำไส้ระบบถ่ายไม่ดี
ครับผมเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อย
ใช่
เพราะว่าปกติแล้วนี่สิบสามปีจะตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
ครับใหญ่มากครับ
แต่มันเกี่ยวกับลำไส้ตัวนี้มันเกี่ยวกับลำไส้ตั้งแต่เล็ก
ครับผม
แล้วหย่านมตั้งแต่แม่ตั้งแต่เล็กนะ
ครับ
ออกมาแต่เล็กหย่านมถึง
แต่งานี่ออกสวยนะครับนี่งาออกสวย
สูบนสูบนไทยครับ
พลาย พลายไทยๆ
สวัสดีครับเร็วสวยหน่อยไทย
ครับผม
สวยครับ
ครับผมไป
ไป เราเอาตัวใหญ่ลงน้ำไป
พลายลีโอ
นี่โอ้
พลายลีโอ
อ๋อ
ปีนี้ตกมันยังพลายลีโอ
โอ้ย ยังครับ ตกเคยตกมาแล้วครับสองครั้งแล้วครับแต่ปีนี้ยังไม่ตกเลยครับ มีหญ้ากินปีนี้มัน ไม่ค่อยมีหญ้าสมบูรณ์นะครับ
ที่เห็นรัดงานี่ เพื่ออย่าให้เขางาเขาสึกหรอนะครับนี่
ครับ เพราะว่าบางทีมันลงเล่นน้ำสระมันแทง เล่นเล่นเล่นอะไรนะครับอย่าให้งาเสียนะครับ
ครับผม
มันบำรุงรักษาของงาไว้
สวยงามครับผมภาพนี้สุดยอดเลยครับ เลี้ยงมาหลายปีแล้วผมผมผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้จะเอาความหล่อของพลาลีโอ มาฝาก เอฟ ซี นะครับนี่อายุกี่ปีครับ
ยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปี
ครับ
ก็ สวยงาม อีกเชือกหนึ่งครับ งาเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่ ใหญ่เคยวัดไหมครับพี่ควานความใหญ่
เคยวัดอยู่ครับแต่มันไม่ได้อ่านนั่นนะ ประมาณกี่โก้ไม่รู้นะครับจำไม่ได้เหมือนกันเจ็ด เจ็ดไหม เจ็ด
จะวันนี้ควานจะพาลีโอไป ไปกินน้ำเหรอครับ
ครับลงน้ำครับ
ลงน้ำก่อนวะ
เอาลงน้ำก่อนครับ ว่าน้ำสระเนี่ยมันเขาไม่ค่อยกินนะครับ
ต้องอาบก่อน อันดับแรก
อาบลงอาบก่อนแล้วก็เอาไปลงน้ำอยู่บ้านครับ
ครับผม เลยครับเดี๋ยวผมจะตามไป
โอ้ย
ก็พลายลีโอนี่มัดอยู่ในทุ่งนานะครับนี่ข้าวกำลังเกิดเลยครับแต่ว่าไม่ค่อยมีน้ำครับฝนไม่ค่อยตกครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ซุปยาให้น้อง
โน่ เอ๊ะ อับจากเซ่
ฮะ
อับโล
ป่วยให้ดิงอ
โอ้ยโอ้ยอะไรอยู่โอ้ยโอ้ยหาคนมาไทย ไม่ได้อยู่
ครับผม
ครับเพราะว่าน้ำนี้เขาไม่ค่อยกินน้ำนะครับเพราะว่ามันเขียว
ครับ
มันปลามันเยอะครับ ในสระนี้ปลามันเยอะ แล้วน้ำมันเขียวแล้วมันกินครับต้องกินน้ำเต็มน้ำสายยางที่บ้านครับแอบลงครับ เอ๊ะ แอบลง แอบลงแอบ
เป็นสระอยู่ ทิศ ฝั่งนี้ฝั่งบ้านนี้เขาเรียกทิศอะไรทิศใต้บ่ ฝั่งทางนี้นะทิศตะวัน
ใต้ครับ
ทิศใต้ ทิศใต้หมู่บ้าน
ตึกเนื้อ
มอง เวเวเว
นะ เราเออไปอันเราคือ
เราซอยังดู
มาเอากินน้ำอยู่นู่นครับอยู่บ้านครับ
ครับผม
มีน้ำสายยางที่บ้านครับ น้ำว่าอาจจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะวิมัดเสื้อให้ไหมให้ตู้กันหน่อยเลย ไปเลยครับ
ครับกลับมาแล้วครับผม
ครับผม ตามแน่นอนครับ วันนี้ไม่ได้เข้าศูนย์เลยครับ
เขายังไม่เปิดให้ช้างแท็กซี่ครับไอ้ลีโอนี่เป็นช้างแท็กซี่ครับผม
อ๋อยังไม่ได้เข้า
ครับเขาเปิดที่ช้างแดงตัวเดียวครับช้างแดงอย่างเดียว
อ๋อครับผม
ช้างกลัวแขกยังไม่ได้เปิดเปิดเปิดให้กลัวนะครับ
ใกล้คอกนอกฮะโวกิ้ง
มา ดูเลยดูเลย กลับมาแล้วครับ
ครับผมมาเดี๋ยวก็
บุญสู้ตักบุญ ครับ สงสัยคงหิวครับอันนี้ เช้ามาก
ไม่หิว
ประมาณเที่ยงค่อยกินทีหนึ่งครับ
อ๋อ วันนี้ไม่หิว
นี่ครับ เพราะว่ามันช่วงที่เที่ยงนะครับอากาศร้อนๆหน่อยเขาจะ นั่นแหละครับช่วง
อ๋อ
ตักบน
ครับผม
เอาบนสูงบนสูง
บนสูงเลย
บน ตัก
ตักจุก
สูงบนสูง ตักไปเลย บน ตักบนไหม
จุก
ตัก บนสูงบนสูง สูง นี่บน
บน เออ เยี่ยม
ตักบน
อีก
ดูบน ยกซ้าย ตัก
ไปเอามอง
บนเลย
เดี๋ยวพอแล้วเฮ้ยชัดดิ
ตักเลยตักบนตัก บนนะบนสูงบนสูง สูง เออ ครับ
ชัดดิชัดดิ
โอ้ตัวเราพอนะตัวคุณพาเนี่ยมูกระกระบี่ ครับ แล้วเราเอาไปปลูกเลยครับวันนี้ก็อากาศ ยังไม่ร้อนนะครับยังไม่ค่อยอยู่น้ำนะครับ
ครับผม
ยังไม่น้ำ
ก็ฝั่งทางนี้คือ หมู่บ้านช้างนะครับ วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับนี่ พลายลีโอนี่ติดอยู่กับวัดนะครับ
ตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนครับประมาณ
ครับผม
ค่อยกินน้ำ นี่ของว่าน้ำก็ว่าน้ำเป็นเรื่องของว่า มันไม่ต้องของว่าเป็นเรื่องที่
สวยงามครับ ตัวสูงเหมือนกันนะนี่ ฮะพี่ควาน สูงเหมือนกันนะ ตัวสูงเหมือนกันนะ
ประมาณ
สองเมตรแปด สองเมตรห้า
อยู่ช่วงนั้นนะครับ
ประมาณสองเมตรห้าสิบเซนครับ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ ปีนี้ตกมันยัง
ปีนี้ยังครับ ไม่ค่อยมีหญ้าครับปีนี้ แล้วก็มีงานด้วย
<laughs> ธรรมดาครับ โควิดโควิด
มีงาน ได้มีงานแห่ได้เราก็ได้เจอได้กินครับ
อ๋อครับผม
กล้วยมีน้ำมีอะไรในหมู่บ้าน มากินนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้เป็นช่วงโควิดมีงานมีอะไรเลย
เอาภาพสวยงามของพลายลีโอมาฝากนะครับวันนี้ครับ โซนาลอยลอยคือร้อยไหม
มา
โซนาลอยลอยคือร้อยสู้สิ
ไป
ครับผมสวยงามครับ
เราไปเก็บดูมองงั้นเดี๋ยวเราว่าคือแม่สัตว์แม่เรา
ฮะ
สัตว์แม่
สวยงามครับผมวันนี้เอาพลาลีโอมาฝาก เอฟ ซี นะครับก็อย่าลืม ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี นี่สุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม